ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวช่องของน้องนะครับ จะมา รีวิวนะครับผมรถบังคับนะครับ LWToys รุ่น เอ เก้า ห้า เก้า เอ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว A นะครับ นะครับ ซึ่งคือคือต้องบอกก่อนว่าที่ที่สั่งตัวนี้มา เพราะว่าเอ่อเดิมเนี่ยจะเล่นอยู่กับ น้องเขาสองคันก็คือเป็นคันนี้นะครับ กับคันคันนี้นะครับ อ่าคันนี้คือของ ป๊าป๊านะครับ คันนี้ก็ของน้องโฟนนะครับ ก็คือ เล่นด้วยกันนะครับ แล้วที่ ตอนนี้คือของน้องโฟนเนี่ยเขาเริ่มมีอะไรที่ชำรุดนะครับ แล้วเวลาเราสั่งเนี่ยคือมันมีรุ่นนี้ดีมากมีอะไรทุกชิ้นนะครับ แต่ว่าทีนี้ของน้องโฟนเขาเขาค่อนข้างจะเสียหายหลายชิ้นก็เลยสั่งมาเลยคันหนึ่งเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามา อะไรมาใส่หรือว่าเอามาสับอะไรไปใส่นะครับ ผมเป็นอะไรสำรองนะครับ ก็เลยทีนี้ก็เลยได้ของมาละเป็นเป็นกล่องใหม่ทั้งอันเลยทั้งทั้งคันเลยนะครับ ใหม่ๆเลยก็เดี๋ยวมาแกะรีวิวให้ดูว่า ตอนนี้ไอตัว อ่ารถของ LWToys รุ่นเนี้ยที่ที่เล่นกันเนี่ยคืออย่างของป๊าป๊าเนี่ยที่ป๊าป๊าทำคันนี้ครับก็คือคันนี้ซื้อมาประมาณเกือบสี่ปีแล้วครับ ก็เล่นยังยังเล่นได้อยู่ปกติ แต่คันนี้ก็คือแต่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันมันต่างกับ เออเป็นเวอร์ชันเก่ายังไงบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในอ่ะมัน เอ่อมีอะไรที่แปลกใหม่มามั่งนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่สั่งมาแล้วนะครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับสั่งมาแล้วกล่องก็คือประมาณนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ นะครับของเราคือเป็นตัวนี้ เก้า ห้า เก้า เอ นะครับ ถ้า B เนี่ยต่างกันก็คือ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ มันจะมีประมาณ สองสาม ชิ้นที่ต่างกันเท่านั้นเองครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความแรงนะครับ เหมือนกันนะครับ นะครับ แกะมาดูเลยนะครับ ข้างในนะครับ เปิดมาก็จะมีคู่มือให้นะครับ กับอันนี้ไว้เปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนล้อรีโมทเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ รีโมทปี สองพันสิบเก้า จะไม่เหมือนกับปีเก่าแล้วนะครับ อันนี้คือของของเดิมที่เล่นกับน้องโฟนอยู่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรีโมทรุ่นเก่าแล้วนะครับ นี่นะครับคันใหม่อึ๊บ นี่ครับก็คือภายในกล่องก็มีรถแบบนี้คันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดู อ๋อเป็นที่ชาร์จนะครับ เป็นที่ชาร์จแบต นะครับ ที่ชาร์จแบต อ๋อเดี๋ยวนี้ที่ชาร์จแบตเป็นแบบนี้เลย นะครับ แต่ก่อนแต่ก่อนที่ชาร์จแบตอ่ะมันจะเป็นกล่องนะครับ แล้วก็เอาหม้อแปลงเสียบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สะดวกนะครับ เสียบใช้ได้เลยนะครับ รีโมทรีโมทจะได้เวอร์ชันใหม่ไหมเดี๋ยวลองดูสิ อาจจะเอาให้แกเล่นหน่อยนะครับ อ่ารีโมทเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เนี่ยครับ รีโมทเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ อ๋อทีมเนี่ยคือปรับแบบนี้เลยนะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเวลาเราจะปรับทีมเนี่ย ใช้กดเอานะครับ ปิ๊บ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 อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับสวิตช์ on off มีเพิ่มมาปุ่ม อันนี้โหมดหนึ่งสองสามสี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโหมดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลอง มาศึกษากันใหม่ ผมก็ไม่เคยเล่นตัวนี้นะครับ แต่ตัวเก่ามันไม่มีนะ ตัวเก่ามันไม่มี เดี๋ยวเทียบให้ดูครับ นี่ครับ ของอันนี้ของ อ่ะ อันนี้แล้วกัน อันนี้ของปีเก่านะครับ อันนี้ของปีสองพันสิบเก้านะครับ รีโมทเป็นแบบนี้แล้วนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนกัน ผมว่าเหมือนกันแหละ ไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวจะแกะมา เราไปตับตัวเอาไปครับ โอเค ขาดละนี่ อันนี้คือรถนะครับ ครับ นี่ก็คืออันนี้แกะมาแล้วนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ จากที่ป๊าป๊าดูนะครับ ก็มีต่างกัน หลายจุดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ดูว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ผมหนึ่งเลยก็รีโมทนะครับสำหรับปีสองพันสิบเก้าเนี่ยครับรีโมทเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ใช้ป๊าป๊าว่าใช้ง่ายกว่าเดิมนะ เพราะว่า คือแต่ก่อนในเวลาที่เราจะปรับพิมพ์เนี่ยครับ พิมพ์ล้อครับ อันนี้คือหมุนเลยแล้วเราก็ค่อยๆปรับให้มันตรงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะมันต้องกดทีละติดทีละติดอะครับ คือมันจะปี๊บปี๊บปี๊บข้อดีก็คือ มันจะล็อก เวลาที่เราเซตเสร็จแล้วมันล็อกเลยนะครับ แต่อันนี้คือถ้ามีใครมาหมุนเล่นนะเราก็ต้องหมุนปรับใหม่แค่นั้นเองนะครับ ผม นะครับ แล้วก็ ส่วนช่วงล่างอะไรก็นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงล่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้โช้คนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยช่วงล่างนะครับ นะ ก็ต่างกันก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูดีกว่านะครับว่า ตัวของเวอร์ชันแรกเนี่ยมันต่างกับเวอร์ชันนี้ยังไงบ้างนะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวมาแกะก็ออกเลยนะครับ ผม อ่ะอันนี้คือเปลือกมันนะครับ ฝาเขามีหลายสีนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสีไหนนะครับ สีน้ำเงินสี สีปีล็อตใหม่แบบนี้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ อันนี้คือน้องโฟนเขาที่ต้องต้องซื้ออ่าที่ต้องซื้อคันนี้เพราะว่าน้องโฟนจะอันนี้แตกนะครับ แล้วก็ตัวนี้แตกนะครับ แล้วก็เฟืองข้างในแตกหน้าหลังนะครับ แล้วก็เอ่อมี ลูกปืนข้างในแตกอีกนะครับ เยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนยกคันง่ายกว่าครับ ก็คือซื้อทั้งคันมาแล้วมาสับนะครับ อ่านี่นะครับก็คือความต่างนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับ เป็นเทียบกันจุดจุดต่อจุดไปเลยนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ ระหว่างปีใหม่กับปีเก่านะครับ ปึ๊บนี่นะครับอันนั้นแบตไม่ต้องไปดูนะครับ เพราะว่าแบตเนี่ยเอ่อแบตจะต่างกันที่ขั้วมานะครับขั้วนี้คือป๊าป๊าเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นเป็น เป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะ ปลั๊กดีนปลั๊กดีนอะไรสักอย่างนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ก็คือให้มันเข้ากับแบตรุ่นพวกนี้นะครับ ให้มันแอมเยอะหน่อยเพราะเดิมเนี่ยแบตที่เขาให้มามันมันน้อยครับ มันแค่รู้สึกจะเจ็ดร้อยห้าสิบเองครับนิดเดียวนะครับ แต่อันนี้คือพันห้าร้อยมิลลิแอมนะครับ เยอะกว่ากันเยอะนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ช่วงล่างที่ที่เห็นเลยแน่ๆนะครับ คือตัวถ้าสังเกตนะครับล็อตเก่าอ่ะ ตัวเนี้ย แผ่นอันเนี้ยมันจะไม่มีน็อตยึดข้างบนเหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีน็อตยึดข้างบนเห็นไหมฮะ จะมีน็อตยึดอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะไม่มีน็อตด้านล่าง ตัวนี้จะมีน็อตด้านล่างเพิ่มขึ้นมาสองรูนะครับ เพื่อเพื่อที่ให้ยึดตัวนี้แทนนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นหมุดเหล็กอยู่ข้างในเป็นเป็นเหล็กแบบปักอยู่ข้างในอะครับ นะครับ ก็สิ่งที่ต่างกันก็คือตรงนี้แล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เห็นก็คือ อ่า ยางนะครับ ยางเนี่ย คือไม่ไม่รู้ว่ายางเนี่ย อ่าขอโทษทีนะครับเสียงดังนิดนึง ไม่รู้ว่ายางเนี่ยมันผลิตมา คนละล็อตนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าที่ติดล็อตรุ่นเก่ามาเนี่ย มันจะคุณภาพดีกว่าเยอะเลยครับ เนี่ยครับ คือมันกลมแล้วก็มันได้เหมือนกับมันทำดีกว่านะครับ ส่วนตัวนี้มันจะดูแบบ เนี่ยครับ มันก็จะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ นะครับ แต่นี้มันยังไม่ลื่นเพราะว่ามันไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนอะไรบางหลายอย่างก็ใช้ร่วมกันได้ receive อะไรพวกนี้ครับ speed control อะไรคือใช้ร่วมกันได้หมดนะครับ นะครับ ปลั๊กเหมือนกันนะครับ นี่มอเตอร์ สามเก้าศูนย์เหมือนกันนะครับ นะครับ นี่คือเดิมๆของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็อะไรส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหมือนของเดิมนะครับ สิ่งที่ต่างก็คือก็คือรีโมทนะครับ แล้วก็อ่าปลั๊กแบตเตอรี่อ่าปลั๊กแบตเตอรี่ปลั๊กที่อ่าเป็นปลั๊ก balance เนี่ยมันจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย balance ปลั๊กเขาจะเป็นแบบนี้นะครับอย่างนี้ ถ้าเป็นรุ่นใหม่แล้วปลั๊กมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยส่วนส่วนอันนี้คือบอกก่อนว่าเป็น เอ เก้าห้าเก้า เอ นะครับ ขีด A ข้างหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัว B ตัว B นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว B ต่างกันหลายอย่างอยู่นะครับ ตัว B เนี่ยจะต่างกันหลายอย่างเลยจากที่ป๊าป๊าเล่นกับ เล่นรถรุ่นนี้มานะครับ ก็ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยที่เขาออกมาใหม่ๆครับ เพราะว่าอะไรมันเยอะมาก เสียตรงไหนเปลี่ยนตรงนั้นนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้คือ B นะครับ B ก็สังเกตง่ายๆเลยครับ มอเตอร์จะใหญ่กว่า อันนี้เป็นมอเตอร์ห้าสี่ศูนย์นะครับ ตัวส่วนตัวนี้จะเป็น อ่ามอเตอร์สามเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็ speed control นะครับ เป็นเวอร์ชัน B แล้วนะครับ คนละตัวกันนะครับ เฟืองข้างในนะครับ ฟันไม่เท่ากันนะครับ สองตัวเนี้ย เฟืองข้างในฟันจะไม่เท่ากัน คนละเบอร์นะครับ ฟัน นะครับ ฟันจะไม่เท่ากัน อ่า แล้วก็พูดง่ายๆคืออัตราทดไม่เท่ากัน แล้วก็ อ่า อันนี้คือป๊าป๊าเปลี่ยนเป็นของแต่งแล้วนะครับ แต่ของเดิมเนี่ย ตัว B มันจะเป็นเหมือนสเตนเลสสีเงินๆนะครับ นะครับ แล้วก็คัน แล้วก็อันนี้บูชอ่าลืมบอกบูชข้างในจะเป็นบูชเหล็กนะครับ ของให้มาจะเป็นบูชเหล็กแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกปืนทั้งคันนะครับ นะครับ มันก็จะลื่นหน่อยนะครับ เล่นเหมือนกันครับ นะครับ เล่นเหมือนกัน เล่นเหมือนกันนะครับ นะครับ เล่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มอเตอร์ต่าง อ่า receive ต่างกัน แล้วก็เฟืองต่างกันนะครับ ผม แรงกว่ากันเยอะนะครับ B บอกเลยว่าแรงมากนะครับ คือ คือถ้าคนที่เคยเล่นตัว A มาแล้วไปจับ B เนี่ยจะรู้สึกว่ามัน เร็วกว่ากันเยอะนะครับ บังคับยากไหมยากตามความเร็วครับ เร็วขึ้นมันก็บังคับยากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ ก็ใช้ความชำนาญมันก็จะช่วยได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ อันนี้คือ อันนี้คือ A อันนี้คือ B นะครับ นะครับ ประมาณนี้ เหมือนกับ A เอ้ยเหมือนกับตัว B เนี่ยเขาอัปเกรดมาจากตัว ตัวของ A เท่านั้นแล้วของคันที่ป้าเล่นก็คือเป็น เป็นอลูมิเนียมหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนหมดเลยทุกอย่างแล้วนะครับ ปีกนกอลูมิเนียมนะครับ คันชักอลูมิเนียมนะครับ เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งคันเลยนะครับ ยกเว้น ยกเว้นแชสซีนะครับ เพราะว่าไม่ ส่วนตัวไม่ชอบมันแข็งนะครับ เวลาวิ่งมันเหมือนไม่ยืดหยุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิว unboxing ครั้งนี้นะครับ ผมก็ ก็ยังไงอยากให้ลอง ใครเล่นก็ลองเล่นดูครับ ใช้ดี เอ่อ เล่นดีครับ เล่นสนุกดีนะครับ มัน อ่า ค่อนข้างจะ ราคาไม่แพงแล้วก็คุ้มกว่านะครับผม ดีกว่าเราไป ซื้อรถที่ไม่มีอะไหล่มันก็ มันก็เล่นยากครับ พังก็คือพังเลย แต่ตัวนี้พังแล้วยังไงก็ยังซ่อมได้ แล้วก็ ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ย เวลาอะไรที่ของเขาเสียเนี่ย เขาจะอยากซ่อมนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นการฝึกทักษะไปในตัว อย่างเช่น เฟืองแตกเนี้ย แล้วก็ให้เขาแกะเองนะครับ ให้เขาเอาเฟืองมาใส่เองนะครับ เขาก็จะรู้กลไกต่างๆว่ามันไปหมุนตรงนั้น ตรงนั้นทำให้ไปผลักตรงนี้หมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อยๆสอนกันไปนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ ผมไม่ไม่ได้ยากครับผมแต่อยากให้ลองฝึกฝนกันบ่อยๆ มันก็จะเกิดการความเคยชินนะครับผมนะครับ โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวยดีนะครับ เดี๋ยวรอน้องโฟนมาเล่นนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม